เพื่อนผมเป็นมะเร็งใช้สิทธิ์ลาป่วย 30 วัน แต่ฝ่ายบุคคลให้เข้าไปเขียนใบลาออก ขอคำแนะนำด้วยครับว่าต้องทำยังไงและจะได้ค่าชดเชยไหมพลอยมีคำตอบใน LAWเคลียร์ 1 นาทีค่ะ ห้ามไปเขียนใบลาออกเด็ดขาดนะคะ และ HR ก็ไม่มีสิทธิ์มาบังคับให้ลูกจ้างลาออกด้วย หรือแม้แต่นายจ้างเองก็ไม่มีสิทธิ์ การลาออกจะต้องเป็นการสมัครใจลาออกเองโดยฝ่ายลูกจ้างเท่านั้น ฉะนั้นกรณีนี้ถ้านายจ้างอยากจะให้ลูกจ้างออก นายจ้างจะต้องเลิกจ้าง แล้วถ้าลูกจ้างทำงานครบ 120 วัน จะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย รวมถึงถ้าแจ้งเลิกจ้างกระทันหัน แจ้งไม่ครบ1งวดการจ่ายค่าจ้าง เรามีสิทธิ์ได้สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะคะ ถ้ามีสิทธิ์ได้รับแล้วนายจ้างไม่จ่าย ทั้งค่าชดเชย สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า สามารถแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลยนะคะ แต่เน้นย้ำว่าห้ามลาออก เพราะถ้าลาออกเราไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยนะคะ รู้กฎหมายแรงงานใน 1 นาที ฝากติดตามLAWเคลียร์ด้วยนะคะ